ทุกคน โอ้ย บ่เคยเห็นเลย ดอกใหญ่จังซี่ ให้ดูเลยครับผม ดอกใหญ่มาก โอ้ย ผมเก็บมานะ ยังไม่ได้เห็นดอกใหญ่ขนาดนี้ครับผม นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ดอกครับทุกคน โอ้โห ไม่มีใครเดินมาแถวนี้ครับผม ปลอดมากเลยอะ ดอกใหญ่มาก ดูดิ โอ้โห ดอกสวย ดอกใหญ่มากครับ โอ้โห สุดยอด โอ้โห ดอกสวยมากเลย นี่ โคตรสวยอะ สี่ดอก โอ้โห ห้าดอกกำลังขึ้นครับ ห้าดอก หกดอก มีไข่อีกครับผม โอ้โห เมื่อกี้เดินเกือบเหยียบไข่ครับผม เดี๋ยวให้ดูไข่ แป๊บนึง แป๊บนึง โอ้โห โคตรใหญ่ครับ นี่ มีไข่อีกครับผม มีไข่อีก นี่ครับผม ไข่ นี่ ไข่สองฟอง โอ้โห ไข่สวยมาก นี่ดอกหนึ่งยังไม่เก็บ ดอกนี้ยังไม่เก็บครับ เก็บไข่ก่อนนะครับ เก็บไข่ก่อนจ้า ทุกคน นี่ เก็บไข่ก่อน สวยมาก สวยจริงๆ เลยชุดนี้ ชุดนี้สวยจริงๆ ไม่เห็นนะ เดินเมื่อกี้เห็น ดูแต่ดอกใหญ่ ดอกเล็กไม่เห็นนะผม โอ้ ใหญ่มาก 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 โอ้โห โอ้โห ดอกนี้ โคตรสวยอะ นี่ครับผม อื้อหือ สวยมาก หอม นี่ชุดของเขา นี่ครับ อื้อหือ โคตรสวยอะ ไม่คิดว่าจะเดินมาเจอเขาครับผม น่าจะยังไม่มีใครเดินครับเขาจะลูกนี้ โอ้โห โคตรใหญ่ อื้อหือ นับครับ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่ เจอขนาดนี้ 20 ดอกก็เต็มแน่ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวหาต่อครับผม เดินหาต่อ ไป